Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานไขควงกระแทกไร้สาย 230 นิวตันจากซีรีส์ Infinity Power Chair ตัวนี้ครับ เรามาดูกันว่าโหมดทั้ง 4 โหมดของเขาเนี่ยใช้งานอย่างไร และก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปถึงการใช้งานของฟังก์ชันนะครับ เรามาดูเรื่องของความเร็วรอบและอัตรากระแทกกันดีกว่าครับสำหรับการใช้งานนะครับผมหลังจากที่เราทำการเสียบแบตไปแล้วนะครับ ไฟสถานะจะขึ้นเป็นสีเขียวลักษณะนี้ สำหรับเบอร์1นะครับผมความเร็วรอบเขาจะอยู่ที่ 1,200 รอบต่อนาที อัตรากระแทกจะอยู่ที่ 1,500 ครั้งต่อนาทีครับ ต่อมาครับเบอร์ 2 ความเร็วรอบเขาจะอยู่ที่ 2,100 รอบต่อนาที อัตรากระแทกจะอยู่ที่ 2,800 ครั้งต่อนาที เบอร์ที่ 3 ครับความเร็วรอบจะอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาที อัตรากระแทก 3,400 ครั้งต่อนาที และเบอร์ที่ 4 ครับความเร็วรอบจะอยู่ที่ 3,600 รอบต่อนาที อัตรากระแทก 4,200 ครั้งต่อนาทีครับ ต่อมาครับวิธีการใช้งานของโหมดทั้ง 4 โหมดนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มสีเขียวค้างไว้ครับ ตัวไฟสถานะจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับผม โดยที่จะขึ้นในโหมดที่ 1 นั่นคือโหมดของงานไม้นั่นเองสำหรับโหมดนี้นะครับผมตัวเครื่องจะทำการปรับความเร็วรอบลงให้เหลือ 1,000 รอบต่อนาทีนะครับ และหลังจากที่เกิดแรงต้านนะครับในการเจาะไม้หรือว่าขันสกรูเนี่ยตัวเครื่องนะครับก็จะทำการค่อยๆ เพิ่มความเร็วรอบครับเพื่อเป็นการถนอมตัวไม้นะครับไม่ให้ไม้แตก โหมดต่อมาครับก็คือ Auto Stop ครับในโหมดนี้เนี่ยเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเราทำการขันออกครับเขาจะทำการหยุดหลังจากที่คลายน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว โหมดต่อมาครับจะเป็นโหมดการเจาะเหล็กบางครับสำหรับโหมดการเจาะเหล็กบางนะครับผมตัวเครื่องจะทำการปรับความเร็วรอบขึ้นมาให้ทำงานอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาที และจะหยุดนะครับหลังจากเกิดแรงต้านหรือเมื่อขันน็อตเสร็จครับโหมดต่อมาครับนั่นก็คือโหมดการเจาะเหล็กหนาครับ สำหรับโหมดการเจาะเหล็กหนาเนี่ยตัวเครื่องจะทำการปรับความเร็วรอบขึ้นมาแบบเต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนั่นคือ 3,600 รอบต่อนาที แต่จะทำการลดลงหลังจากเกิดแรงต้านนะครับและตัวเครื่องก็จะทำงานอยู่ที่ 1,600 รอบต่อนาทีครับซึ่งวิธีการลดรอบตรงนี้นะครับจะเป็นการช่วยถนอมตัวน็อตนะครับไม่ให้เกลียวของน็อตเสียหายนั่นเองก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโหมดการใช้งานของแต่ละโหมดกับเจ้าสว่านไขควงไร้สาย 230 นิวตันจากซีรีส์ Infinity Power Chair ตัวนี้สำหรับท่านใดนะครับสนใจสินค้าตัวนี้นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศนะครับสังเกตง่ายๆครับลูกฟักทองสีส้ม และสำหรับวันนี้นะครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับว่าจะมีคลิปและสาระดีๆแบบนี้เมื่อไหร่อีกแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ